เรียนคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวอรรถพรสุทธินวล ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเทพชุมนุม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสงขลาเขตสอง ขอนำเสนอผลงาน การประกวดรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award ระดับชาติครั้งที่ สิบสอง รางวัลสถานศึกษายอดเยี่ยม การจัดการเรียนรู้ทางไกลผ่านดาวเทียม ระดับประถมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนยอดเยี่ยมค่ะ
โรงเรียนวัดเทพชุมนุม สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสอง ตั้งอยู่ถนนกาญจนวนิช ตำบลบ้านพรุ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวอรรถพรสุทธินวล รองผู้อำนวยการโรงเรียน นายศิวาขุนชำนาญ
โรงเรียนวัดเทพชุมนุม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสอง ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เอื้อต่อการเสริมสร้างคุณภาพสู่การเรียนรู้ให้เกิดขึ้นกับผู้เรียนได้อย่างทั่วถึง ปัจจัยที่ทำให้โรงเรียนวัดเทพชุมนุมประสบความสำเร็จภายใต้จุดเด่นที่มีความน่าสนใจ นั่นคือการมีนวัตกรรมแนวคิดที่แปลกใหม่ ทำให้การส่งเสริมและสนับสนุนครูผู้สอนได้เกิดการใช้นวัตกรรมเพื่อการจัดการเรียนรู้ได้ตรงสภาพความต้องการของผู้เรียน วัดเทพโมเดล จึงเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมรูปแบบการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สรรสร้างคุณภาพ ดี แอล ที วี สู่การเรียนรู้ตลอดชีวิต เพราะส่วนหนึ่งของการเรียนรู้เกิดจากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศที่หลากหลายและเหมาะสมตามวัตถุประสงค์และเป้าหมาย อันส่งผลให้ครูผู้สอนสามารถพัฒนาผู้เรียนให้กลายเป็นคนดี คนเก่ง กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออกและดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่า เพราะการเปลี่ยนแปลงของสังคมในอนาคตใหม่ ผู้เรียนจำเป็นต้องมีทักษะชีวิตและเกิดการเรียนรู้ตามศักยภาพที่เหมาะสม โรงเรียนวัดเทพชุมนุมจึงขอนำเสนอ วัดเทพโมเดล นวัตกรรมการสรรสร้างคุณภาพ ดี แอล ที วี สู่การเรียนรู้ตลอดชีวิต ภายใต้การน้อมนำศาสตร์พระราชา พระบรมราโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่สิบ หลักสูตรโครงสร้าง ดี แอล ที วี นโยบายของโรงเรียน ที่สอดคล้องกับความต้องการของโรงเรียนและชุมชน โดยผ่านกระบวนการดังนี้ W Way of Learning การมีรูปแบบวิธีการเรียนรู้ที่เป็นเอกลักษณ์ A Anytime Anywhere การเรียนรู้ที่เกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา T Technology การใช้เทคโนโลยีเพื่อสรรสร้างคุณภาพการเรียนรู้อย่างคุ้มค่า T Teamwork การมีทีมงานและบุคลากรที่เข้มแข็ง แข็งแรงทั้งด้านคุณภาพและกายภาพ E Enhanced Learning การเสริมสร้างให้เกิดองค์กรแห่งการเรียนรู้ P Practical Lifelong การเกิดองค์ความรู้ที่ใช้ได้จริงตลอดชีวิต อันส่งผลให้เกิดคุณภาพด้วยการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสุขภาพกายและใจที่ดี มีทักษะการสื่อสาร การแสวงหาความรู้ เกิดการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ มีทักษะการคิดอย่างเป็นระบบ มีทักษะในการทำงาน และต่อยอดการพัฒนาศักยภาพสู่ความเป็นเลิศ ส่งผลให้เกิดขึ้น ทั้งผู้เรียนและผู้สอนได้รับรางวัลดีเด่นในระดับต่างๆ ดังนี้ รางวัลความเป็นเลิศด้านสถานศึกษา ครูและบุคลากร บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับประถมศึกษา สถานศึกษาส่งเสริมกิจกรรมสรรสารปันประสบการณ์การอ่าน การนิเทศภายในสถานศึกษาระดับดีมาก รางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Awards สถานศึกษายอดเยี่ยมด้านบริหารจัดการระดับชาติ สถานศึกษายอดเยี่ยมด้านการจัดการเรียนรู้ทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ระดับภาคใต้ ครูผู้สอนยอดเยี่ยมด้านวิชาการกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศระดับชาติ ครูผู้สอนยอดเยี่ยมด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีการสอนด้านบูรณาการระดับชาติ ครูผู้สอนยอดเยี่ยมก่อนประถมศึกษาด้านบริหารจัดการระดับภาคใต้ ครูผู้สอนยอดเยี่ยมด้านวิชาการกิจกรรมนักเรียนระดับภาคใต้ ชนะเลิศครูผู้สอนด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีการสอน กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศระดับภาคใต้ รางวัลความเป็นเลิศของผู้เรียน กิจกรรมการแข่งขันยุวบรรณารักษ์ส่งเสริมการอ่านระดับชั้น ป สี่ ถึง หก ระดับชาติ รางวัลผู้สอบได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ รางวัลผู้สอบได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนในความสามารถด้านการอ่าน อาร์ ที ภายใต้การขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี สู่กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และถอดบทเรียน ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับการยอมรับจากชุมชนและผู้ปกครอง ครูมีทักษะการจัดการเรียนรู้ทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ครูมีวิธีการสอนที่หลากหลายมากขึ้น ครูได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติครุสภา ผู้เรียนมีพัฒนาการทางการเรียนที่สูงขึ้น ผู้เรียนมีผลงานเชิงประจักษ์ที่ได้รับการยอมรับ ด้วยความมุ่งมั่นในการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีคุณธรรม นี่จึงเป็นอีกหนึ่งแนวคิดในการพัฒนาครู และปฏิรูปกระบวนการจัดการเรียนการสอนโดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ วัดเทพโมเดล สรรสร้างคุณภาพ ดี แอล ที วี สู่การเรียนรู้ตลอดชีวิต จึงถือเป็นสิ่งใหม่ที่สามารถเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม